ตอนนี้ผมจะเลี้ยวซ้าย จะไปพอตั้งสถานี พุ่น จะเป็นจะได้พ่องนะครับ เพราะว่าเส้นนี้ยังไม่เคยมาอยู่ อันนี้บอกว่าโรงเรียนบ้านแจ่มหลวง แล้วเส้นนี้จะไปไหนก็บอกฮู้นอก
อำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นอำเภอน้อยๆซึ่งแยกตัวมาจากอำเภอแม่แจ่ม และวันนี้ผมจะปาไปพอว่าศูนย์ราชการอำเภอกัลยาณิวัฒนามันอยู่ตัดใด และถนนหนทางตีปาไปถึงศูนย์ราชการนั้นเป็นจะใดพ่องผ่านหมู่บ้านในอย่างพ่องโดยผมมานะครับ
อันนี้เป็นถนนในตัวเมืองกัลยาณิวัฒนานะครับ เส้นนี้ผมมาเคยมาสักเตื้อ จะลองพองจะไปโพสต์ตังใด อ๋อมาโพสต์ถึงบันเด่น บันเด่น บันเด่น อันนี้ร้านแสงวิริยะ อาหารสัตว์ ภูสิทธิ์การค้า เป็นอำเภอที่บ่มีโควิดเลยครับ แถวนี้มีไก่ทอดหาดใหญ่ตุย มีร้านค้าผลไม้ แถวนี้ร้านนี้เยอะเลย อ๋อ วัดพระธรรมจาริกบ้านเด่น ฝนอ่อยมังมาแล้ว ตอนนี้ผมยังอยู่กัลยาณิวัฒนาอยู่ อันนี้เป็นสถานี ตำรวจภูธรกัลยาณิวัฒนา ถ้าเป็นศูนย์ราชการ เลี้ยวซ้ายนะ ตั้งขวามือนี่เป็นอะไรอย่างเนี้ย ศูนย์ส่งเสริม และพัฒนาอาชีพ โครงการหลวง ผมจะไปทางศูนย์ราชการดูหรอ ศูนย์ราชการนี่ก็บ่เคยมาสักเตื้อครับ เอ๊ะน้องหมากาบอย่างนี้ ศูนย์ราชการอยู่ตรงไหนเนาะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกละ นี่ร้านอาหารบ้านฉัน อ๋อร้านอาหารบ้านฉันหันละ อันนี้ห้วยหอย บ้านหนองเจ็ดหน่วย อันนี้บ้านพักเชิงดอยวัดจันทร์ โอ้โหวิวต้นนี้งามขนาดวิวทางขวามือนี่ครับดอก อันนี้โรงเรียนสหมิตรวิทยา มันบอกทางขวามือ อันนี้บ้านอย่างละเนาะ ไปต่อครับ ไหนๆก็มาให้สุด บ้านใหม่พัฒนา อ๋อบ้านห้วยบง บ้านห้วยบงบ้านห้วยบาบ้า ลาบกัลยา878โอ้ลาบกัลยาอยู่ที่นี้เนอะสภ.กัลยาณิวัฒนา อยู่ตั้งนานนี่ครับ ศูนย์ปกากยศึกษาวัดห้วยบง บ้านห้วยบาบ้าบ้านห้วยบง เป็นที่ไหนที่ไหนบ่ฮู้แล้วครับเนี่ย ผมมาเคยมาครับเจ้าหมูเจ้าจุ่มสงสัยต้องลงกัลยาณิวัฒนาแน่ๆ ปิ๊กบ่ได้แล้ว เป็นอำเภอที่เงียบขนาดเลย อันนี้การไฟฟ้า อยู่ตอนนี้ อันนี้เขาเขตอบต.แจมหลวงละ แล้วเส้นนี้มันจะไปที่ไหนนะครับ เอ๊ะมันจะไปพบที่ไหนเนาะเส้นนี้ อ๋อ ถ้าสภ.กัลยาณิวัฒนาต้องเลี้ยวซ้าย อันนี้โรงพัก สถานีตำรวจภูธร กัลยาณิวัฒนา อยู่ตั้นนี้ ถ้าตั้งหน้านี่คือ ศูนย์ราชการอำเภอกัลยาณิวัฒนา อ๋อ ศูนย์ราชการเปิ้นจะอยู่ตั้นนี้ครับ ที่ว่าการอำเภอ ศูนย์ราชการอยู่ที่นี่ เงียบเหงาดีขนาดเลย เอาละครับ ผมฮู้ตี้ละ เดี๋ยวถ้าผมจะปิ๊กบ้าน เดี๋ยวสหา Google ก่อน
ผมกึ๊ดใจ๋ว่า ตั้งแต่ท่านนายอำเภอลงมาจ๋นเถิงเจ้าหน้าที่พนักงานข้าราชการทุกคนตี้ทำงานตี้ศูนย์ราชการอำเภอกัลยาณิวัฒนา ถ้าจะง่อมขนาดเนาะ ผ่อบรรยากาศแล้ว บริเวณศูนย์ราชการนั้นบ่ได้มีบ้านคนอยู่ มีแต่ดอย <laughs> เพราะฉะนั้น คำจำกัดคำว่าง่อม น่าจะใจ๊กับตี้นี่ได้นะครับ ปกติถ้าเป๋นศูนย์ราชการนี่นะครับ ตางหน้าศูนย์ราชการก็จะมีร้านอาหารอยู่ เถิงข้าวตอนมาเจ้าหน้าที่ก็จะปากั๋นไปกิ๋นข้าวตอนหน้าอำเภอ แต่ตี้นี่ต้องขับรถไปกิ๋นตี้อื่นเอา ผมว่านะ และแหมอย่างนึ่งครับ เต้าตี้ผมขับรถไปในอำเภอกัลยาณิวัฒนานี่นะ บ่มีฮ้านเซเว่นเลยเน่อ และแหมอย่าง ตึกตี้เกินสองจั๊นบ่เจอครับ เป๋นอำเภอตี้เงียบแต๊ๆ เป๋นอำเภอตี้น้อย น่ามาแอ่ว น่ามาอยู่นะครับ สำหรับจาวหมู่จาวจุมตี้ชอบความสงบ บรรยากาศดี เรียนเจิญเลยนะครับ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับทริปนี้มีเต้าอี้ก่อนนะครับ ก้อยเจอกั๋นในทริปต่อไป ขอบคุณตี้ติดต๋ามมาโดยตลอด สวัสดีครับ